ร้อนขนาดนี้ตัวช่วยต้องมีแล้วนะคะ วันนี้มาที่เขื่อนปราณบุรีค่ะ เวลาแบบเที่ยงตรงเป๊ะเลย หมวกต้องใส่นะคะ และที่ลืมไม่ได้ บีบีกันแดด KETHY เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวก ตัวนี้เลยนะคะ ไม่มันไม่เหนียวไม่วอกไม่เยิ้ม แล้วก็ทาทับเมคอัพระหว่างวันได้ด้วย เข้าได้ทุกสีผิวเป็นทั้งบำรุงกันแดด ห้าสิบ เท่า เมคอัพเบส หน้าใส และรองพื้นเกรดพรีเมียม เกดเองทาก่อนออกแดดนะคะ แล้วก็มาดูเขื่อนสวยๆแบบนี้กันค่ะ นี่เลยนะคะ เที่ยวยังไงก็อย่าลืมนะคะ หน้าเราก็สำคัญ ผิวเราก็สำคัญ สวยใสออร่าได้ทุกทริปค่ะ นี่เลย บีบีกันแดด KETHY ขนาดใหญ่บึ้ม หนึ่งร้อย กรัมนะคะ นี่เลย ทาได้ทั้งหน้าและตัว คุ้มสุดๆค่ะ ผิวแพ้ง่ายก็ใช้ได้ คนท้องหรือว่าคนให้นมบุตรก็ใช้ได้นะคะ ราคาพิเศษ สามร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ ทักเลยนะคะ